พุง นิ่ง1 2 3 4 5ดูที่หัวไหล่เห็นไหมหัวไหล่ลงสู่ไหนครับ
โอ้
นิ้วโป้งนี่คือลงสู่นิ้วโป้งแต่ถ้าอย่างนี้ล่ะ
นี้
ลงสู่ไหน4 นิ้ว
ลงนิ้ว
ถ้าลงสู่4นิ้วคือผิด ต้องให้ลงสู่นิ้วโป้งก็คืออย่างนี้นะครับต่อ นวง เน้น นิ่ง1 2 3 4 5หลังจากนั้น <coughs> จะมีกระปุ่มกระดูกข้อเท้าอยู่จับดูซิ แนวส้นเท้าตรงนี้จะมีปุ่มกระดูกอยู่เจอปุ่มกระดูกตัวเองไหมจับเลยจะมีปุ่มกระดูกอยู่ไม่ใช่ตะตุ่มนะครับปุ่มกระดูกข้อเท้าตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นถอยตัวไปสองฝ่ามือนะครับเอานิ้วโป้งวางใต้ปุ่มกระดูก วางไว้ อีกมือหนึ่งซ้อนกันนะครับกระดกข้อมือให้ได้ฉากคือ90องศา แอนข้อมือเห็นไหมครับแอนอย่างนี้นะ นวมกดลงไปเน้นโยกตัวขึ้นครับ นิ่งรู้สึกร้อนออกไหมครับ ถ้าร้อนออกแสดงว่าถูกถ้าไม่ร้อนออกแสดงว่าผิดนี่คือการเปิดประตูลม เท้าฝ่าเท้าเรานะครับนับไป10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วินาทีแค่นี้ก็เบาแล้ว ต้องการหนักขึ้นอีก หนักขึ้นอีก อยากหนักขึ้นอีก เห็นไหมครับฉะนั้นเราใช้อะไรเป็นตัวควบคุมน้ำหนักครับ
ลวก
ร่างกายเราไม่ได้ใช้แรงจากมือเลย
ร่างกาย
มือแขนเราเป็นสะพานของพลัง เป็นสะพานของน้ำหนักลงสู่ปลายนิ้วนิ้วคือตัวรับแรงกระแทกที่สูงสุด นะครับถ้าเราแรกๆเจ็บทุกคนครับผ่านไปจะไม่เจ็บนะครับนิ้วคือตัวรับแรงกระแทกสะพานเพสะพานฟันนะฟันหลอก็ติดสะพานฟันแล้วเราเป็นสะพานในการถ่ายน้ำหนักจากตัวเราลงสู่ปลายนิ้วนะครับวิธีการดูใหม่ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม นะครับวางมือดูงุ้มมือ90องศารอไว้ก่อนเลยครับ หน่วงกดลงไปหน่วงกดลงไปเน้นค่อยๆโยกตัวขึ้นแอนพุง นิ่ง1 2 3 4 5โยกลงขยับมือ หน่วงเน้น นิ่ง1 2 3 4 5ลงขยับมือ หน่วงเห็นไหมหน่วงมีแรงไหม หน่วงต้องมีแรงหน่วง เน้น นิ่ง1 2 3 4 5ต้องหนักๆคนดื้อต้องโดนหนักไอ้พวกดื้อๆพวกนี้ดื้อหน้าตาก็ดื้อไหม หน่วง เน้น นิ่ง1 2 3 4 5กดขึ้นแล้วลงครับหน่วง เน้น สุดหล่อนิ่งเธอมีคนหล่อแข่งกับเธอนะ
ไม่ได้ค่ะครู
เน้น นิ่ง1 2 3 4ขอเบรกก่อน เธอรู้ตัวไหมเอ็นร้อยหวายคือตรงนี้ครับ เอ็นร้อยหวายกึ่งกลางปีน่องเนี่ยกึ่งกลางปีน่องเป็นแนวดิ่งเอ็นร้อยหวายคืออะไรเวลาเรากดเรางุ้มมือนิ้วโป้งแนวดิ่งลักษณะนี้นะครับดูนิ้วโป้งเราเป็นแนวดิ่งนะครับเอานิ้วโป้งขวางเอ็นร้อยหวายไว้ให้กดตรงแนว45องศาไม่กดไม่หักข้อมือลงอย่างนี้นะครับถ้าหักข้อมือลงอย่างนี้จะไม่ถูกเส้นนะครับจะ45องศาลงไปดูวิธีการ ดูมือเดียว4นิ้วไม่เกี่ยวนะดูนิ้วโป้งนิดเดียว นวงกดลงไปเน้นแอนพุงเห็นไหมครับ นี่คือการถ่ายน้ำหนักลงนิ้วโป้งอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วคือ นวงเน้นแอนพุงนิ่ง1 2 3 4 5ต่อไป นวงเน้น นิ่ง1 2 3 4 5ต่อไป นวง เน้นแอนพุง นิ่ง1 2 3 4 5ต่อไป นวง เน้น นิ่ง1 2 3 4 5เสร็จเรียบร้อยมือใกล้เข่าจับเข่าไว้ครับ อีกมือหนึ่งประกบคู่ขาโยกขึ้นครับน้ำหนักทิ้งลง90องศาแอนพุงเอามือที่วางไว้เฉยๆ เห็นไหมแขนข้างนี้งอไหมครับ คลายลงโยกขึ้น1 2 3 4 5ลง ขยับมือน่องหนึ่งจะได้3ฝ่ามือ ไม่มี2นะครับมีแต่3กับ4คนมือเล็กก็จะ4นะครับโยกขึ้น ไม่ตรงนี้แหละครับแนวนี้ทั้งหมดเลยกล้ามเนื้อน่องทั้งหมดเลย ลง โยกขึ้นน้ำหนักทิ้งลง90องศานะครับ ไม่ได้น้ำหนักแรงดันนะน้ำหนัก90องศา โยกขึ้น จบท่อนที่2อยู่บริเวณนี้ห้ามนะครับตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นก้อนไขมันหรือก้อนอะไรเป็นกระดูกกระดูกอ่อนเนาะอย่าไปกดนะแตกได้คลายตัวที่2นี่เหมือนกันได้แค่นี้
ค่ะ
นะครับเขาเรียกมันเป็นปุ่มประตูลมนะฮะนวง เน้น นิ่ง1 2 3 4 5กดขึ้นแล้วลงครับเกิดเป็นหมอนวดเกิดเป็นครูสอนห้ามเจ็บห้ามป่วย เจ็บป่วยอยู่ก็ต้องสอน นวง เน้น นิ่ง1 2 3 4 5 นวงนวงกดไปก่อนฮะเน้นโยกตัวขึ้น นิ่ง1 2 3 4 5ดูถึงตอนนี้ใครรู้สึกว่าความมั่นใจเริ่มลดลงตรงหลังจากนั้นบังคับท่าบังคับนั่งราบครับ หัวเข่าเราจะอยู่ตรงกับข้อพับเข่า <coughs> ตรงกับอันนี้ อ้าเข่าออกแนวที่จะกดคือแนวนี้ครับเข้ามาใกล้ๆมาดู เห็นย้อยๆนี่ไหมย้อยๆเนี่ยย้อยๆเนี่ยย้อยๆย้อยๆเห็นไหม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 ให้เรามองตรงนี้เลยที่ย้อยที่สุดเรานิ้วโป้งวางไว้ตรงนั้นเลย นั่นคือกึ่งกลางท้องขา คือแนวเส้นที่จะกดนะครับ เอานิ้วโป้งวางไว้เลยแล้วก็งุ้มมือ <coughs> พอนวมดันเข้าไป เน้นแอนเข้ามือเข้าไปนิดนึงเห็นไหมดูไปนะนวมดันเข้าไปเน้นหักนิดเดียว หักเพื่ออะไรครับ ดันเข้าแง่มัน นะครับเข้ากึ่งกลางท้องขานะครับดูใหม่ นวมเน้น <coughs> นิ่ง1 2 3 4 5ดูเอาดูมือเดียวพอมือนี้จะไม่บัง นวม เน้นแอนดันตัวเข้าไปดันตัวเข้าไปเห็นไหมเราดันอะไรเข้าไปนิ่ง1 2 3 4 5 <coughs> นวงนวงเน้น นิ่ง1 2 3 4 5ขยับขึ้นไปโดนเป้าเขาไหมครับ
ไม่
ถ้าขยับขึ้นไปจะโดนเป้าเขาไหม
โดน
เอามือที่อยู่ใกล้เป้าออก
ไม่นะ
ต้องเอามือไหนมือใกล้เป้า
มือ
ต้องเอามือนี้ออกเอามืออยู่ใกล้เป้าออกแล้วจับอีก step หนึ่งนวง เน้น <coughs> นิ่ง1 2 3 4 5กดขึ้นและ ลงหลังจากนั้นมือใกล้เข่าจับเข่าครับตั้งตัวเหมือนเดิม คลาย ดูนะครับมือที่จับเข่าเฉยๆไม่ได้ออกแรงงอข้อศอกไว้คลาย แขนข้างนี้ตึงนะครับนี่แค่1 2วางไว้เฉยๆ3 4ถ้าไม่รู้จะวางไหนวางบนหัวก็ได้ นะครับลงคลายวางมือไปใหม่โยกขึ้นกดไปครับพอโยกขึ้นมา ถึงแนวฉากค่อยทิ้งน้ำหนักลงไปครับ1 2 3 4 5ลงเอาให้ชิดเลยครับ โยกขึ้น1 2 3 4 5ลง โยกขึ้น1 2 3 4 5ลง โยกขึ้น1 2 3 4 5คลายขึ้นและคลายลงเสร็จปุ๊บตั้งตัวตรงเลยครับ ดึงขาลง ล็อกเข่าด้านข้างไว้ครับ เพราะเรางอขาแบะขาลูกค้านานตอนนี้เราจะคลายลงมา คลาย1 2 3 4 5คลาย1 2 3 4 5พอถึงหัวเข่าเสร็จปุ๊บขยับตัวลงมาครับ ล็อกหลังเท้าไว้แค่ล็อกนะไม่ได้กดนะ กระดูกหน้าแข้งอยู่นี้กล้ามเนื้อข้างกระดูกเอาส้นมือวางไว้เกร็งไว้ โยกขึ้นจนตัวล้ำแนวขาแล้วก็ แอดลงไป1 2 3 4 5โยก